ก่อนเลี้ยงแพะต้องฟังเรื่องนี้ก่อน สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ก่อนการเลี้ยงแพะ ต้องฟังเรื่องนี้ก่อนนะครับ เรื่องที่ว่า ก็มีหลายข้อดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่งครับ ถ้าใครจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ต้องแนะนำให้ศึกษารายละเอียด การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะว่าเราต้องการเลี้ยงสายพันธุ์อะไร ตลาดต้องการสายพันธุ์ไหน อันนี้ต้องศึกษารายละเอียดดีๆก่อนนะครับ อันที่สองครับ เราต้องมีใจรักในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพึ่งว่าต้องการแพะซื้อมานี้ ต้องได้กำไรเดือนละเท่านี้เท่านี้คำนวณเป๊ะๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแพะแกะก็เป็นสัตว์มีชีวิตเหมือนกัน มีเกิดแก่เจ็บตายได้เหมือนกันนะครับ สำหรับการเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าป่วยแล้วก็ตายนี้ก็เป็นการสูญเสียนะครับ รายได้ของเราที่คำนวณไว้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ก็จะลดลงไม่ตรงกับความต้องการของเรา อาจจะเกิดความท้อแท้ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องคำนวณว่า รายได้เดือนนี้จะเป็นเดือนละเท่าไหร่ อันนี้ไม่แนะนำให้คิดแบบนี้นะครับ อันที่สามนะครับ เราต้องรู้นะครับว่าการรักษาแพะแกะนั้นเบื้องต้นต้องรักษายังไง วินิจฉัยโรคเบื้องต้นยังไง ใช้ยาตัวไหน อันนี้ต้องศึกษารายละเอียดดีๆก่อนนะครับ อันที่สี่นะครับ ที่สำคัญก็คือ การตลาด จะขายที่ไหน จะขายให้ใคร จะขายอย่างไร และจะขายเป็นกิโลกรัมหรือ เป็นพ่อแม่พันธุ์สายพ่อแม่พันธุ์ อันนี้จะขายตัวละเท่าไหร่ เราต้องคำนวณดีๆนะครับ คิดดีๆ เพราะว่าราคาแพะแกะก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับข้อที่ 5 ก็คือ อย่าคิดนะครับว่า คนอื่น ฟาร์มอื่นนะครับ จะไม่มีแพะ ตายแกะตายนะครับ ถามเลยครับว่าทุกฟาร์มแพะหรือว่าฟาร์มแกะนั้น ทุกฟาร์มต้องมีการตายนะครับ ไม่ว่าจะตายตั้งแต่ในท้องแท้งออกมา หรือว่าตายเกิดจากการคลอดลูกออกมา หรือเกิดจากการตายจากโรคต่างๆ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เป็นต้นนะครับ หรือว่าตายจากอุบัติเหตุต่างๆ อันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงเป็นเรื่องปกตินะครับ ยังไงต้องทำใจไว้นะครับ คนที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ นั้นต้องศึกษารายละเอียดต่างๆให้ดีๆ ที่สำคัญนะครับ ทางชีลองฟาร์มแนะนำอยู่เสมอนะครับว่า การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นก่อนที่จะเลี้ยง ต้องศึกษารายละเอียดดีๆก่อน เมื่อเลี้ยงแล้วต้องมีใจรักในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ใช่เลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ